นะครับกาแฟเรียบง่ายนะริมทางนะครับนี่มีแค่นี้ก็ขายได้นะ แล้วก็ปิดฝานะ
รับมาแล้วนี่ได้มาแล้วนี่ เดี๋ยวนะให้ดูนี่นะครับ
ชิมโชว์เลยนี่นะ ของที่ร้านมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย นั่งทานที่ร้านได้นะ สวัสดีครับปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้พามากินกาแฟนี่ร้านนี้เลยนะครับกาแฟเรียบง่ายนะริมทางนะครับนี่มีแค่นี้ก็ขายได้นะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะฮะ นี่นะมาแล้วนะ นี่อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ยนี่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาดูกรรมวิธีการชง นี่นะครับ กรรมวิธีการชงกาแฟสดๆนะ ไม่ง้อปลั๊กนะครับ เสร็จแล้วนะอันนี้ของผมนะเป็นลาเต้นะครับ ลาเต้เย็น นี่นะครับ รับมาแล้วนี่ได้มาแล้วนี่ครับ เดี๋ยวนะให้ดูนี่นะครับ นี่ กาแฟเย็นนะ นี่ครับได้มาละเดี๋ยวชิมโชว์เลยนี่นะ อร่อยนะอร่อยอร่อย กาแฟหอมด้วยนะแต่ว่ามันคนไม่ได้ มันถือมือเดียว นี่นะครับ นี่นะพ่อค้ากำลังชงแก้วต่อไปเดี๋ยวไปดูแก้วหนึ่งนะ อันนี้พ่อค้าขาย จุดนี้ประจำไหม
ครับน่าจะจุดนี้ประจำแล้วเพิ่งมาได้ 3 วันครับเพิ่งมาตั้ง
จุดนี้ประจำ อ๋อเพิ่งมาได้ 3 วันอ๋อเพิ่งเปิดได้3 วันนะครับผลตอบรับดีมากนะ <laughs> เพราะว่า พ่อค้ามีเพจนะแล้วก็มีลูกค้าตามมาจากเพจนะครับ นี่นะให้ดูอันนี้เป็นแบบชิวๆริมถนนเลยนะครับนี่นะ นี่นะแล้วก็ของที่ร้าน <laughs> มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนี่นั่งทานที่ร้านได้นะ <laughs> นี่นะแบบ จิบชิวๆนะ นี่ครับ โอ้โหได้บรรยากาศ <laughs> มีขนมเค้กขายด้วยนะขนมเค้กชิ้นละ10 บาทนะเป็นเค้กส้มนะครับน่าทานนะน่าทานเนี่ย นี่นะนั่งทานจิบกาแฟชิวๆดูใต้ร่มไม้นะใต้ร่มไม้ อันนี้คือจะเตรียมชงแก้วต่อไปนะครับ อ๋อไอตัวนี้ก็คือเอาน้ำใส่นี่แล้วก็กาแฟใส่ปุ๊บมันก็จะดันขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อมันจะดันขึ้นมาใส่แก้วตัวนี้นะครับนี่เป็นระบบแรงดัน นะ เรียกอะไรนะแรงดันความร้อนใช่ไหม อันนี้ชงกาแฟเลย
อันนี้ชงอเมริกาโน่
อเมริกาโน่นะ นี่นะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝานะขันเกลียวนะครับแล้วก็ เอามาต้มนะ นี่นะครับแล้วก็รอต้องใจเย็นนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้ใช้เป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะเป็นแบบอันปลั๊กทั้งร้านเลยนะครับ นี่นะ นี่อันนี้เป็นแบบ ละมุนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าแบบ เข้มๆหน่อยก็ต้องเป็นตัวนี้นะนี่กาแฟตัวนี้นะครับ นอกจากมีกาแฟก็จะเป็นมีชาด้วยนะ
ครับมีชาไทยแล้วก็โกโก้ครับ
นี่ครับ เป็นชาไทยแล้วก็โกโก้นะครับคือตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่สี่เมนู
ครับ ประมาณสี่ได้
นี่เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง นี่เพิ่งมาเปิดขายได้ วันนี้วันที่3นะแต่ว่าโหกระแสตอบรับมานะครับทำไม่ได้หยุดนะครับ อร่อยนะครับ ครับนี่นะคือ เห็นอย่างนี้นะแบบรสชาติไม่ธรรมดานะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวถนนพระยาสุเรนนะครับ มาแวะชิม
ขอบคุณมากครับ
ลองชิมดูนะ
เมื่อกี้พอดีโทรมา ใช่ครับอ๋อใช่ครับ เปิดครับใช่ครับ อ๋อ นึกว่า นึกว่า Shopee ครับ เปิด เดินมาเริ่ม ได้ได้
นี่นะ มาอีกแล้วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะ เป็น unplug โดยแท้นะ อันนี้ชงอะไรเอ่ย
นี้ชงเอสเปรสโซ่เย็นครับ
เอสเปรสโซ่นะเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ นี่ เอสเปรสโซ่เย็น โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็พามานี่แล้วนะมาชิมกาแฟ Unplug นะครับ กาแฟสดริมถนนนะริมทางนะครับก็ช่วยอุดหนุนนะ ก็ พามาชิมกาแฟ ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับก็มีตอนนี้มีอยู่3ช่องทางนะในการติดตามผลงานติดตามชมคลิปนะครับสนุกสนุกนะ ก็จะมีทางช่อง YouTube ปักหลัก Channel นะครับแล้วก็ เพจ Facebook ปักหลัก Channel นะครับแล้วก็ TikTok ปักหลัก Channel นะครับยังไงฝาก เข้าไปกด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ